เรียนผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสาม รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสาม และผู้เข้าร่วมประชุมที่เคารพทุกท่าน ตำรวจภูธรจังหวัดยโสธร ขอรายงานผลการปฏิบัติงาน ตามระเบียบวาระที่ สี่ ดังนี้ หนึ่ง ภารกิจถวายความปลอดภัยในพื้นที่ ไม่มี สอง ภารกิจรักษาความปลอดภัยบุคคลสำคัญในพื้นที่ ไม่มี สาม เรื่องงานความมั่นคงและความเคลื่อนไหวทางการเมืองที่สำคัญ และส่งผลกระทบต่อการรักษาความสงบเรียบร้อย สรุปผลการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล และนายกองค์การบริหารส่วนตำบล จังหวัดยโสธร จังหวัดยโสธรมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หกสิบสาม แห่ง และแบ่งเป็นหน่วยเลือกตั้ง หกร้อยแปดสิบเอ็ด หน่วย นายกองค์การบริหารส่วนตำบล หกสิบสาม คน และสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบล หกร้อยหกสิบแปด คน ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง สองแสนแปดหมื่นสามพันแปดร้อยเก้าสิบแปด คน มาใช้สิทธิ์ สองแสนแปดพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด คน คิดเป็น เจ็ดสิบสามจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ บัตรเสีย ห้าพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด บัตร คิดเป็น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้บังคับบัญชาและหัวหน้าสภ.ในสังกัด ตำรวจภูธรจังหวัดยโสธร ได้ออกตรวจเยี่ยมหน่วยเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล และนายกองค์การบริหารส่วนตำบลในท้องที่ เพื่อป้องกันเหตุและการกระทำผิดกฎหมาย ผลการปฏิบัติในทุกพื้นที่เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ไม่มีอุปสรรคปัญหาแต่อย่างใด สี่ คดีอุกฉกรรจ์และคดีที่น่าสนใจ ตำรวจภูธรจังหวัดยโสธร มีผลการปฏิบัติงานที่น่าสนใจสองคดี ดังต่อไปนี้ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลาประมาณ สิบสองนาฬิกา เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสภ.มหาชนะชัย ได้ตรวจยึดยาเสพติดให้โทษหรือยาบ้า จำนวน สามพันสองร้อยยี่สิบ เม็ด รถจักรยานยนต์จำนวนหนึ่งคัน และอื่นๆ อีกหลายรายการ เมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลาประมาณ เก้านาฬิกาสามสิบนาที เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดปฏิบัติการของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ กองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดยโสธร ร่วมกับชุดสืบสวนสภ.เลิงนกทา จับกุมตัว นายแดนไทยศรีลพันธ์ อายุ สามสิบเอ็ด ปี พร้อมของกลางโทรศัพท์มือถือจำนวนสองเครื่อง โดยแจ้งข้อกล่าวหาว่ามีไว้ครอบครองซึ่งสื่อลามกอนาจารเด็ก เพื่อแสวงหาประโยชน์ในทางเพศสำหรับตนเองหรือผู้อื่น และนำเข้าเผยแพร่หรือส่งต่อสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ใดๆที่มีลักษณะอันลามก และข้อมูลคอมพิวเตอร์นั้นประชาชนทั่วไปอาจเข้าถึงได้ ห้า เหตุการณ์หรือผลการดำเนินการที่สำคัญ ที่เห็นควรเป็นตัวอย่างหรือกรณีศึกษา ตำรวจภูธรจังหวัดยโสธรมีผลการปฏิบัติงานด้านอื่น ๆ ที่จะนำเสนอดังต่อไปนี้ ผลการดำเนินงานในด้านกิจกรรมจิตอาสาที่สำคัญ กิจกรรมจิตอาสาภัยพิบัติมอบผ้าห่มกันหนาว เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน เวลาประมาณ เก้านาฬิกา เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดปฏิบัติการจิตอาสาตำรวจภูธรจังหวัดยโสธร ร่วมกิจกรรมมอบผ้าห่มกันหนาวกับฝ่ายปกครอง โดยนายอำเภอทรายมูลเป็นประธานในการมอบ ให้กับประชาชนชาวอำเภอทรายมูล ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากบริษัทไทยเบฟ ณ หอประชุมอำเภอทรายมูล กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาบริจาคโลหิต เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน เวลาประมาณ เก้านาฬิกา ข้าราชการตำรวจ และข้าราชการตำรวจจิตอาสา สภ.กุดชุม ร่วมบริจาคโลหิตตามโครงการ โครงการบริจาคโลหิตโดยเสด็จพระราชกุศล ณ หอประชุมอำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธร ได้รับบริจาคโลหิตประมาณ สี่หมื่นสี่พันแปดร้อย ซีซี และผลการดำเนินงานในด้านการปรับปรุงพัฒนาหน่วย ตำรวจภูธรจังหวัดยโสธร ได้จัดทำโครงการเพิ่มและพัฒนาประสิทธิภาพ ระบบการประชุมทางไกลผ่านจอภาพ วิดีโอคอนเฟอเรนซ์ โดยได้จัดซื้อ license Zoom Pro รายปี จำนวน สอง บัญชี เพื่อรองรับการประชุมที่เพิ่มขึ้น และเป็นการอำนวยความสะดวกแก่ผู้เข้าร่วมประชุม พร้อมทั้งรองรับอุปกรณ์ที่หลากหลายแพลตฟอร์มในปัจจุบัน ตำรวจภูธรจังหวัดยโสธร ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ